ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri เสน่ห์ร้าย เจ้านายสาว ตอนที่ สิบสี่ นางฟ้าหน้าหวาน ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามารอในห้องฉันก่อน เดี๋ยวจะโทรให้คุณธันวาส่งคนให้เอาของมาให้ แต่ว่า เข้ามา โฉมฉายเอ่ยบอกเสียงเข้มขึ้น และเปิดประตู ก่อนจะสอดมือหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาเลื่อนปลายนิ้วบนหน้าจอเพื่อโทรหาเลขาคนสนิทของตัวเอง คุณธันวา ช่วยให้คนเอากระเป๋าของลีลดามาส่งที่คอนโด ตอนนี้เลยนะ ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ลี่เอ๋ย หญิงสาวโอดครวญ ก่อนจะก้าวขาเดินตามเจ้านายสาวเข้าห้อง และเพราะมัวแต่เซ็งที่ตัวเองเผลอเรอจนได้เรื่อง ทำให้ไม่เห็นรอยยิ้มที่มุมปากของเจ้าของห้อง และไม่ทันสังเกตกระทั่งว่าไฟหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของเขา มันไม่ได้สว่างแบบเวลาโทรออกเลยสักนิด ห้องของหญิงสาวตัวสูง ตกแต่งด้วยโทนสีดำและสีขาว ถึงแม้ลักษณะของห้องชุดนี้จะเหมือนกันกับห้องของเธอ แต่ว่าบรรยากาศห้องของโฉมฉายกลับให้ความรู้สึกแปลกๆต่อเลขาสาว หญิงสาวยืนอยู่ที่หน้าโซฟาตัวใหญ่สีน้ำตาลเข้ม แล้วค่อยๆหมุนตัวมองรอบๆห้อง รสนิยมของเจ้านายสาวไม่เลวทีเดียว นั่งสิ เดี๋ยวคนที่เอากระเป๋ามาให้ก็คงจะมาถึงแล้ว ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นเถอะ ลีลดายิ้มฝืดๆ ดื่มอะไรไหม คนตัวสูงที่เดินไปยังเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ ทำให้ลีลดาอดที่จะมองตามเขาไม่ได้ เจ้านายสาวที่ตอนนี้พยายามทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี ทำให้ลีลดาเริ่มจะหวั่นๆ เธอชอบตอนเขาทำท่าทางเย็นชาร้ายกาจมากกว่า เวลาที่เจ้านายสาวทำตัวสบายๆ และทำสายตาแพรวๆแบบนี้ ไม่ละค่ะ ขอบคุณ น้ำส้มหรือไวน์ ไม่ละค่ะ ไวน์ก็แล้วกัน โฉมฉายเอ่ยบอกเอง ก่อนจะหยิบขวดไวน์ออกมา น้ำส้มค่ะ น้ำส้ม น้ำเสียงละล่ำละลักของเลขาสาว จุดรอยยิ้มบนริมฝีปากอิ่ม ลีลดาเลือกน้ำผลไม้ เพราะกลัวว่าเธอจะมอมสินะ โฉมฉายยักไหล่ เธอหยิบน้ำผลไม้แบบกล่อง รินใส่แก้ว แล้วเดินมายื่นให้เลขาสาว ลีลดาพึมพำขอบคุณ และนั่งลงบนโซฟาสีน้ำตาลเข้ม ร่างสูงทรุดตัวลงนั่งด้วยบนโซฟาตัวเดียวกัน และทำเป็นมองไม่เห็นว่า เลขาสาวรีบขยับตัวหนีไปจนสุดริมโซฟา เสื้อเธอเปียกแบบนี้ เปลี่ยนก่อนดีไหม กว่ากระเป๋าจะมา เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาซะก่อน โฉมฉายเอ่ยถาม ไม่เป็นไรค่ะ ลีลดาเอ่ยตัดไมตรี ลี่ไม่หนาว แต่ฉันหนาว หนาวหนาวร้อนร้อนเลยล่ะ ที่ต้องมานั่งมองเสื้อที่เปียก ที่มองทะลุไปจนเห็นอะไรต่อมีอะไรของเธอ หรืออยากจะให้ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนก็เปลี่ยน คนตัวเล็กรีบบอกโฉมฉายยิ้มอีกครั้ง ว่าง่ายให้ตลอดรอดฝั่งนะแม่คุณ รอเดี๋ยว เจ้าของร่างสูงลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ประตูห้องนอนของเจ้าตัวลีลดากระสับกระส่าย เธอกำลังคิดว่าหากเปลี่ยนเสื้อแล้วจะขอลงไปนั่งรอที่โซฟารับรองด้านล่างของคอนโดคงจะดีกว่า ไม่นานโฉมฉายก็เดินออกมาพร้อมเสื้อยืดและกางเกงในมือ เลขาสาวเอื้อมมือไปรับและเอ่ยขอบคุณ ห้องน้ำอยู่ทางโน้น ลีลดารีบลุกไปห้องน้ำและเปลี่ยนผ้าออกหญิงสาวมองตัวเองในชุดของโฉมฉายก่อนจะหน้าแดง กลิ่นของเขายังติดอยู่ที่เสื้อ กลิ่นหอมเฉพาะตัวทำให้เธอใจเต้นรัวลีลดาพับเสื้อสีเขียวอ่อนของตัวเองเรียบร้อย กางเกงนอนของเขาเป็นกางเกงขายาวสีขาว มันหลวมโพรกจนต้องม้วนเอวเยอะๆและต้องพับขาขึ้นมาหลายทบทีเดียว หญิงสาวเดินออกมาจากห้องน้ำและไม่เห็นโฉมฉายอยู่ที่เดิม เธอขมวดคิ้วก่อนจะกลับไปนั่งอย่างไม่รู้จะทำอะไรดีไปกว่านั้น ราวๆสิบนาทีที่นั่งอยู่คนเดียวประตูห้องนอนของเจ้านายสาวก็เปิดออก พร้อมร่างสูงที่เดินออกมาแบบสวมเพียงชุดคลุมอาบน้ำรู้แล้วล่ะว่าเขาหายไปไหนมา เขาไปอาบน้ำมาลีลดาอ้าปากค้างมองคนที่เดินออกมา กลิ่นหอมจากครีมอาบน้ำกรุ่นไปทั่วห้อง หยดน้ำที่เกาะตามใบหน้านิดๆและพล่างพลายตามรอยแยกของชุดคลุมอาบน้ำจนเห็นร่องเนินอกยังมินเมทั้งผมยาวสลวยที่ยังเปียกหมาดๆทำเอาลีลดาหน้าร้อนเผาไปหมดจนต้องหลบสายตา หิวไหม อีกสักพักกว่าคนส่งกระเป๋าจะมา ฉันมีอาหารแช่แข็งเราอุ่นกินกันก่อนได้ เออไม่หิวค่ะลีลดาเอ่ยตอบและรีบหันหน้าไปทางอื่นโฉมฉายเดินมาทิ้งตัวลงนั่งข้างเธอหญิงสาวกำมือแน่นพยายามหายใจช้าๆกลัวเขารู้ว่าตอนนี้เธอตื่นเต้นและอายแทบจะตายลงตรงนี้แล้ว แต่ฉันหิวและไม่อยากหิ้วท้องรอ คนตัวสูงเอ่ยบอกก่อนจะลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ส่วนของห้องครัวลีลดาหันไปมองเห็นเขาเลือกกล่องของอาหารแช่แข็งจากในตู้เย็นมาและดึงพลาสติกออกก่อนเอาเข้าไมโครเวฟ มาส่งสักทีมาส่งสักทีลีลดาพึมพำเร่งให้คนเอากระเป๋ามาคืนเสียงไมโครเวฟทำงานก่อนจะส่งสัญญาณบ่งบอกว่าทำงานเสร็จสิ้นแล้ว และใครจะเชื่อว่าประธานของบริษัทจะยกกล่องอาหารเดินมายื่นให้เธอ ขอบคุณค่ะ ป่วยการที่จะปฏิเสธลีลดาจำต้องรับเอาอาหารกล่องมา มองหน้ากล่องแล้วรู้ว่ามันคือสปาเกตตี้ น่าแปลกที่กลิ่นหอมของมันไม่ได้ทำให้เธอหิวเลยสักนิด ทั้งที่ตัวเองก็เลยเวลาอาหารเย็นมาแล้วลีลดาใช้ช้อนที่เจ้านายถือมาด้วยตักอาหารเข้าปาก เพราะมัวแต่ใจลอยคิดเรื่องอื่นได้ลืมไปว่ามันเพิ่งออกมาจากไมโครเวฟและร้อนแค่ไหน ร้อนร้อน หญิงสาวอุทานลั่น อาปากน้ำตาไหล เมื่อความร้อนของสปาเกตตี้ทำให้ปากตัวเองแทบสุก โฉมฉายตกใจ เธอรีบวางอาหารตัวเองลงและจับไหล่ของคนที่ร้องโวยวายให้หันหน้ามาหา ลิลดา ทำไมไม่เป่าก่อนกิน ปากสุกหมดแล้ว คายออกมา ฮือ ลิลดาตาแดงจมูกแดงไปหมด หญิงสาวรีบคายสปาเกตตี้ลงพื้นอย่างเร็ว แล้วเอามือโบกพัดไปมาที่ปาก แลบลิ้นออกมาด้วยความแสบร้อน ไหน ดูสิ เป็นแผลไหม โฉมฉายเอ็ด ก่อนเอามือทั้งสองข้างประคองแก้มของเลขาสาวจอมเปิ่นเอาไว้ เธอเจตนาดีจริงๆ ที่จะตรวจดูว่าลิลดาบาดเจ็บจากการกินของร้อนลวกปากหรือเปล่า แต่ทว่าพอดวงตาสีน้ำตาลเข้มของประธานสาวจ้องที่ริมฝีปากแดงก่ำราวกับลูกเชอรี่ของลิลดาแล้ว ลำคอของเธอก็เหมือนจะร้อนตาม ทั้งที่ตัวเองไม่ได้กลืนอาหารร้อนไปด้วยสักนิด โฉมฉายมองริมฝีปากฉ่ำวาวตรงหน้า นิ้วโป้งเกลี่ยกลีบปากบางของเลขาสาวแล้วกดลงเบาๆ ลิลดาเองก็ชะงักค้างเธอมองดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเจ้านายสาว และใจที่เต้นรัวก็เหมือนจะเต้นช้าลง สมองบอกให้หญิงสาวรีบพาตัวเองออกจากสถานการณ์อันตรายนี้ แต่ทว่าเธอกลับไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะสามารถทำได้ แม้เพียงจะขยับมือหรือเบี่ยงใบหน้าออกจากมือเรียวแกร่งที่ร้อนระอุก็ยังทำไม่ได้เลย ลี่ เสียงเรียกชื่อเล่นของเธออย่างสนิทสนมดังออกมาจากปากหญิงสาวตัวสูง ก่อนที่เขาจะสบตามองเธอแล้วค่อยๆก้มหน้าลงมา อย่าค่ะ ลิลดาเอ่ยห้ามเสียงเบา โฉมฉายชะงักนิดหนึ่งแล้วอมยิ้ม ก่อนจะกอดริมฝีปากของตัวเองแนบสนิทกับเรียวปากหวานของเลขาสาวอย่างแนบแน่น จูบของโฉมฉายราวกับหิวโหยจุมพิตของคนตัวเล็กเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะไม่ใช่จูบแรกระหว่างเธอและคนตัวเล็ก แต่โฉมฉายกลับรู้สึกตื่นเต้น ราวกับนี่เป็นจูบแรกของชีวิตเธอด้วยซ้ำไป ลิลดาเบิกตากว้าง หญิงสาวยกมือจับไหล่ของโฉมฉายเอาไว้ พยายามเหลือเกินที่จะดันอีกฝ่ายออกทว่าจูบที่เร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆของโฉมฉายทำให้มือของเธอไร้เรี่ยวแรง เหมือนเทียนไขที่โดนไฟลน โฉมฉายสอดปลายลิ้นอุ่นนุ่มเข้ามาในโพรงปากของเธออย่างเชี่ยวชาญ แล้วเกี่ยวกระวัดปลายลิ้นเธอเบาๆราวหยอกเอิน ก่อนจะกวัดดูดดื่มจนเธอแทบหายใจไม่ทัน ในใจของลิลดาสั่นไหว ขนอ่อนตามร่างกายลุกชัน โฉมฉายไม่ได้ทำเพียงแค่จูบ สองมือที่ประคองแก้มก็เลื่อนลงลูบไล้ลำคอเล็กที่เธอรู้สึกว่ามันช่างนุ่มและเนียนเหลือเกิน ก่อนจะเลื่อนมาที่ไหล่เล็ก แล้วกอดรัดร่างอวบอัดของแม่สาวที่เหมือนกับอาบเสน่ห์เอาไว้ทั้งเนื้อทั้งตัว มือเรียวยาวแต่แข็งแรงเลื่อนมาที่เอวคอด ก่อนจะสอดมือเข้าไปใต้เสื้อยืดของตัวเองที่อยู่บนตัวของแม่สาวทรงเสน่ห์ นาทีที่โฉมฉายออกมาจากห้องนอน แล้วเธอเห็นลิลดาในชุดของตัวเอง บอกตามตรงว่ามหาเศรษฐีสาวต้องขบฟันแน่นเพื่อระงับความร้อนรุ่มที่วิ่งพล่านไปทั่วทั้งร่างกาย ราวกับเป็นเด็กสาวที่เพิ่งรู้จักอารมณ์ปรารถนาครั้งแรกในชีวิต เสื้อยืดและกางเกงของเธอบนเนื้อตัวของลิลดา ผู้หญิงที่แม้แต่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาก็ยังใส่ออกมาแล้วดูราวกับนางฟ้าจอมซุกซนตัวเล็กยังเหลือเชื่อ เธอรู้แล้วจากประวัติของหญิงสาวว่าลีลดาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น มันเป็นเหตุผลที่หญิงสาวมีรูปร่างอวบอัดเต่งตึง ผิวก็ขาวราวน้ำนม และใบหน้าที่หวานเหมือนนางฟ้า ลมหายใจของโฉมฉายติดขัด น้ำลายเหนียวหนึบ สองมือเรียวสอดผ่านใต้เสื้อยืด ลูบไล้กายของหญิงสาวยังหลงไหล ผิวของเลขาสาวเรียบลื่น นุ่มเนียน เหมือนที่เธอจินตนาการเอาไว้ไม่มีผิด ริมฝีปากอิ่ม ตามขบเม้มกลีบปากของหญิงสาว และสอดลิ้นกระวัดลิ้นเล็กดูดกลืน เนื้อตัวนุ่มนิ่มของเลขาสาวสั่นเทา โฉมฉายครางในลำคออย่างพอใจ โฉมฉายบดริมฝีปากบนกลีบปากอ่อนนุ่มหอมหวานของลีลดา ยังไม่ยอมปล่อยให้หญิงสาวมีเวลาเอ่ยประท้วงแม้แต่คำเดียว มันไม่ได้เป็นแค่ความใคร่แน่นอน เพราะประธานสาวไม่เคยขาดหรือห่างจากสาวๆ เธอไม่เคยอดอยากเรื่องอย่างว่า แต่ร่างกายของเธอกลับเรียกร้องและโหยหาลีลดาจนน่าตกใจ